สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel ซินแสอนันต์ครับ ในคลิปนี้ซินแสจะมาชวนทุกคนตามดูดาวศุกร์เพ็ญ นะครับ ดาวศุกร์จะโคจรเพ็ญ มีความสุขสว่างที่สุดในรอบปีในวันที่ 28 เมษายนนี้นะครับ จะเป็นช่วงที่ดาวศุกร์ ส่ง แสงสว่างมากที่สุด ข้อมูลจากสมาคมดาราศาสตร์แห่งชาตินะครับ บอกว่าในวันศุกร์ที่ 28 เมษายนนี้เนี่ย คนไทยสามารถดูดาวศุกร์ได้ด้วยตาเปล่า เป็นช่วงของดาวศุกร์ที่มีความส่องสว่างมากที่สุด ตั้งแต่ช่วงค่ำ หลัง 6 โมงครึ่งไปถึงราวๆ 3 ทุ่มทางทิศตะวันตก หลังพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วเนี่ย เราจะเห็นดาวศุกร์โคจรเพ็ญอยู่บนท้องฟ้านะครับสามารถมองเห็นกันได้ทั้งประเทศ ยกเว้น จะเป็นช่วงที่ท้องฟ้ามืดครึ้มหรือว่ามีฝนตก แต่ว่าในช่วงเดือนเมษายนนี้ ส่วนใหญ่ท้องฟ้าก็จะปลอดโปร่ง ก็จะเห็นดาวศุกร์เพ็ญในครั้งนี้นะครับ ถ้าในทางโหราศาสตร์ เนี่ยดาวศุกร์ณปัจจุบันโคจรอยู่ที่ราศีพฤษภนะครับ เป็นเกษตรบดี ได้ตำแหน่งเกษตรบดีคือครองเรือนราศีพฤษภเรือนของบ้านตัวเอง แล้วดาวศุกร์ก็กำลังจะโคจรเพ็ญในวันที่ 28 เมษายนนี้นะครับ ในทางโหราศาสตร์ก็ถือว่า ดาวศุกร์เกษตรโคจรเพ็ญ ก็จะเป็นผลส่งเกี่ยวกับ เงินทอง ความรักนะครับ ดาวศุกร์เป็นดาวเกี่ยวกับเงินเงินทองทอง แล้วก็ เป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องความรักด้วย มีผลกับชาวลัคนาราศีพฤษภแล้วก็ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ซึ่งสองราศีนี้เมื่อ วันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมามีโชคออมสินกันหลายคนนะครับ พฤษภกับพิจิก 2 พฤษภาคมนี้ทั้งสองราศี ก็ยังมีโชคติดปลายนวมได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นช่วงที่ จะมีโชคทางด้านเงินเงินทองทองรวมถึง เกี่ยวกับเรื่องความรักด้วยนะครับ แต่ถ้าจะมีโชคก็อยู่ในระยะไม่เกินวันที่ 7 เมษายนนี้7 พฤษภาคมนี้นะครับ ก็ในทางโหราศาสตร์เนี่ยศุกร์โคจรเป็นเกษตรแล้วก็โคจรเพ็ญ ในวันที่ 28 หลังจากนั้นไม่กี่วัน 1 พฤษภาคม ดาวศุกร์ก็จะโคจรย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมถุนนะครับ จะไปโคจรส่งผลให้กับชาวลัคนาราศีเมถุน แล้วก็ลัคนาราศีธนู ซึ่งผลของดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ราศีเมถุนจะเป็นยังไงนั้นเนี่ย เดี๋ยวซินแสจะทำคลิปออกมาตามหลังให้นะครับ ในคลิปนี้ก็จะชวน หลายๆคนที่ สนใจให้ดูดาวศุกร์เพ็ญในคืนวันที่ 28 นี้นะครับช่วงหัวค่ำเนี่ยหลังพระอาทิตย์ตกดินทางทิศตะวันตก มองไปบนท้องฟ้าจะเห็นดาวศุกร์เพ็ญโคจรอยู่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปให้ซินแสด้วยนะครับ ท่านใดยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามไว้แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ